Say Hiครับนกครับ วันนี้เราอยู่กับรวมมังงะเลิฟคอมและโรแมนติกรอมคอมที่ผมมีทั้งหมดภายในบ้านนะครับผมโอเค จะมีเรื่องอะไรกันนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลย จริงๆ คลิปนี้เนี่ยมันควรที่จะลงในวันวาเลนไทน์นะแต่ ผมไม่ทันจริงๆว่ะเพราะว่ามีอาทิตย์หนึ่งที่ผมไปงานสัปดาห์หนังสือ ไม่ใช่งานสัปดาห์หนังสือดิงานหนังสือภาคใต้นะผมที่หาดใหญ่นะครับ ก็มันเป็นต่างจังหวัดผมก็เดินทางไปนะผมก็ได้มาหลายอย่างเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวหยิบให้ดู stand นะผมขององคุสึยุตะนะครับผมตัวเนี้ยเป็นที่ได้มานะครับผมอันนี้เป็นตัว stand แล้วก็มีน้องฮินะจาก Blue Archive นะผมอันนี้ก็เป็น stand เหมือนกันนะผม stand ในชุดว่ายน้ำนะครับผมก็ไปเห็นมานะผมช่วงนี้ติด Blue Archive คุณ ช่วงนี้เป็นเซนเซนะครับผมก็มีพวงกุญแจน้องฮินะนะครับผมจากใน Blue Archive เป็นตัวละครตัวโปรดของผมเลยนะครับผม แล้วก็ตัวของอ่า ฮานาโกะนะผมเป็นพวงกุญแจฮานาโกะเพราะว่าฮานาโกะน่ารักมากผมชอบซีรีส์ฮานาโกะนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยฮานาโกะเล่มยี่สิบเปิด pre เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวของปกพิเศษแล้วก็ booklet พิเศษตอนนี้ผมกด pre ไปแล้วนะผม กด pre ไปปุ๊บวันต่อมาสยามออกไอ้นี่ เรไว้อะไรอีกอะอ่ากันนิบาลซึ่งกันนิบาลเนี่ยผมเก็บนะผมเก็บผมเก็บตอนเดือนมกรารอดูได้ในมังงะฮอเดือนมกราเป็นคลิปถัดจากคลิปนี้นะครับ คือเพราะเพราะว่าผมเนี่ยไปงานสัปดาห์หนังสือไม่ใช่งานสัปดาห์หนังสือดีกูพูดผิดละเพราะผมไปงานมหกรรมหนังสือภาคใต้ก็เลยทำให้คลิปเนี่ยมัน delay ไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะแล้วทำให้คลิปโกคุราคุไกอ่ะที่ควรจะลงในอาทิตย์นั้นๆน่ะ ย้ายมาลงในอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะที่เป็นอาทิตย์ของวันวาเลนไทน์อ่ะเออแล้วทำให้คลิปเนี้ยที่ควรจะลงใน วันวาเลนไทน์อ่ะย้ายมาอยู่วันเนี้ย <laughs> วันที่ลงวันเนี้ยเออมันก็เลยดูช้าไปหน่อยนะผมโอเค ผมพูดมากแล้วไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลย รวมมังงะเลิฟคอมโรแมนติกรอมคอมที่ผมเก็บนะผมค่ายแรกที่จะมานำเสนอเลยเนี่ยก็คือค่ายสยามนะผมค่ายสยามผมเก็บเรื่องนี้ครับผม ลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้ว มังงะเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะที่อ่านแล้วใจฟูมากๆผมชอบตัวคู่หลักและคู่รองมากจะมีคู่ของอ่าทานิและยูซุและซูซูกินะผมเออเป็นชื่อยี่ห้อรถนะฮะทานิกับซูซูกิแล้วก็มีคู่ของยามาดะกับนิชิด้วยแล้วก็มีคู่ของไทระด้วยนะผมโอ้มีทั้งหมดสามคู่นะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยออกมาแล้วห้าเล่มผมเนี่ยเก็บถึงเล่มสี่แล้วนะเล่มห้าก็มีสายเข้าจากอ่าขนส่งมาบอกว่าของอ่ะกำลังจะมาแล้วนะผมกำลังจะมาหาผมแล้วนะครับมังงะเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะที่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบเป็นมังงะเลิฟคอมที่ผมชอบสุดๆเลยแหละผมชอบมากกว่าสาวลืมแว่นอีกอะเพราะว่าสาวลืมแว่นเนี่ยคือ เป็นมังงะเลิฟคอมเรื่องแรกๆนะที่ผมชอบแต่ว่าการมาของเรื่องนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยชอบเรื่องนี้มากกว่านะครับผมก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่อ่านแล้วใจฟูอ่ะคือขอให้นิยามเรื่องนี้เลยนะว่าคู่หลักหวานแล้ว คู่รองหวานกว่าว่ะคุณ เพราะว่าผมเนี่ยเชียร์แบบ ship เรือยามาดะกับนิชิอ่ะมันมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยอ่ะคู่นี้มันเป็นแบบยามาดะเป็นคน friendly แล้วก็เป็นแบบเป็นมิตร แล้วก็แบบเป็นคนเฮฮาส่วนคนนิชิเป็นคนไม่ค่อยพูด แล้ว พอมาแบบ มีความสัมพันธ์แบบกุ๊กกิ๊กอะไรกันเริ่มแอบชอบกันอะไรเนี้ยมันมันทำให้ผมรู้สึกแบบอยากเชียร์คือตัวของทานี่กับซูซูกิมันก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันคุณ แต่ว่าคู่นี้คือแบบมันได้คบกันแล้วมันมัน complete ไปแล้วอ่ะเออแล้วยังมีคู่ของยามาดะกับนิชิยังไงที่ยังไม่คบกันอ่ะซึ่งผมอ่ะรออ่านอยู่ผมเชียร์คู่นี้มากๆยามาดะกับนิชินี่ ship เรือนี้มากนะผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านและใจฟูและน่ารักครับ ต่อไปครับผมรักวุ่นวุ่นใต้ท้องทะเลลึกอันนี้เนี่ยสยามเนี่ย แอล ซี มาตอนงานสัปดาห์หนังสือเมื่อเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสาม นะก็ เป็นแนว love comedy ฮาริมที่พระเอกไม่ชอบปลาแล้วทีเนี้ยพอพระเอก ไปช่วยเหลือปลาที่มัน ขึ้นมาเกยตื้นบนน้ำอ่ะแล้วพอปล่อยลงไปอ่ะก็โดนลากลงไปกลับไปใต้สมุทรเว้ยแล้วทีนี้ก็ไปเจอกับพวกเหล่าเงือกซึ่งเหล่าเงือกเนี่ยมันจะมีสองโหมดคือโหมดปลากับโหมดเงือกที่เป็นคนอ่ะนะแล้วก็มันจะมีแบบ โรงเรียนอ่ะโรงเรียนใต้น้ำอ่ะแล้วมีคุณครูเป็นปลาหมึกยักษ์กับปลาวาฬ และนางเอกของเราอ่ะตัวหน้าปกอ่ะเป็นปลาแองเกลอร์คุณ <laughs> ซึ่ง โคตรแกงน้องเลยอ่ะตอนแรกที่โผล่มาคือแบบเป็นปลาแองเกลอร์แบบหน้าตาแบบมัน real มากๆมันดูน่ากลัวมากนะผมก่อนที่จะวาดออกมาให้เป็นแบบเวอร์ชันแบบตัวกลมจิบิน่ารักอ่ะนะฮะโอเคก็เป็นมังงะแนวฮาริมนะอันนี้แนวฮาริมเพราะพระเอกเนี่ยต้องเลือกจุมพิตกับ สาวปลาคนไหนสักคนหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนให้สาวปลาคนนั้นเนี่ยอ่ากลายเป็นเจ้าหญิงเงือกแล้วตัวพระเอกจะได้กลับไปโลก ปกตินะผมแต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยไม่ชอบปลานะครับผมซึ่งพระเอกเนี่ยทำใจไม่ได้เว้ยที่จะจูบกับคนใดคนหนึ่งอ่ะเนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีความที่จะอยากเป็นเจ้าหญิงเงือกก็ อ่อยพระเอกเต็มที่เลยนะครับก็ ถามว่าอวยใครอ่ะผมก็อวยน้องหน้าปกคนแรกแล้วนะผมเพราะว่า จะว่าไงดีอ่ะคือไม่ว่าใครอ่ะไม่ว่าตัวละครตัวไหนขึ้นหน้าปกเล่มแรกอ่ะผมก็จะอวยเล่มนั้นอ่ะผมจะอวยคนนั้นนะฮะ ผมก็อวยน้องปลาเองเกอร์นะผมเพราะน้องปลาเองเกอร์น้องเป็นคนแรกที่ไปเจอพระเอกด้วยแหละตอนพระเอกโดนซัดกลับมาใต้น้ำนะฮะ โอเคก็เป็นแนวฮาเร็มที่ พี่สยามแม่งลืมเปล่าวะเพราะว่าแกอ่ะจด ไอ เอส บี เอ็น เล่มสองกับสามแล้วนะเว้ยแต่แกยังไม่ออกเลยอ่ะจะครบปีแล้วเนี่ย ต่อไปครับผมอันนี้เป็นแนวอ่าโรแมนติกนะผมเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็อ่า science นะผมวิทยาศาสตร์นะผมเป็นแบบอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ปลายอุโมงค์แห่งคำบอกลาในหน้าร้อนจริงๆมันไม่เชิงวิทยาศาสตร์หรอกแต่ว่ามัน มันบอกว่าเป็น science ที่แปลว่าวิทยาศาสตร์แต่แต่มันก็ไม่ได้วิทยาศาสตร์นะมันมันมันเป็นเรื่องลี้ลับเป็นตำนานเมืองอ่ะเป็น urban legend นะฮะปลายอุโมงค์แห่งคำบอกลาในหน้าร้อนมังงะเรื่องนี้เนี่ยเคยถูกทำเป็นอ่าฉบับภาพยนตร์มาก่อนนะผมซึ่งฉบับภาพยนตร์เนี่ยก็ฉายไปเมื่อราวๆมีนาปีที่แล้วนะฮะซึ่งผมไม่ได้ดูเพราะว่าเขาฉายเฉพาะเมเจอร์ เอส เอฟ บ้านผมไม่มีนะครับซึ่งตอนผมเนี่ยขึ้นไปกทมไปตอนช่วงงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยก็ ก็ไม่ได้มีโอกาสไปดูนะ เพราะว่าแบบมัวแต่ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ <laughs> มัวแต่เอาแต่เที่ยวนะผม <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูนะฮะ เวลามันจำกัดด้วยแหละ ผมลางานไม่กี่วันเองนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวโรแมนติกดราม่า ดราม่าเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยอยากได้น้องสาวของตัวเองเนี่ยกลับคืนมา เพราะว่าพระเอกเนี่ยคือโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวเนี่ยเสียชีวิต แล้วไปเจอกับตำนานเมืองที่บอกว่าอุโมงค์แห่งนี้ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเว้ย พอพระเอกลองเข้าไปปุ๊บอ่ะ พระเอกอ่ะเจอนกที่ตัวเองอ่ะเคยเลี้ยงแล้วมันตายไปแล้วอ่ะบินออกมาแถวแถวอุโมงค์อ่ะเออแล้วไปเจอรองเท้าของ น้องสาวตัวเองอ่ะ ที่มันหายไปอ่ะตอนน้องสาวตายอ่ะ ออกมาที่อุโมงค์อ่ะมันเป็นแนวดราม่าที่แบบผมค่อนข้างชอบนะ เรื่องนี้สี่เล่มจบนะครับ ผมเก็บมาถึงสี่เล่มแล้ว ก็จะเป็นดราม่าความสัมพันธ์ของ พระเอกกับคุณพ่อ แล้วก็แม่เลี้ยงนะฮะ มันก็เป็นแบบประเด็นครอบครัวแหละ มันเป็นปมครอบครัวนะฮะ ก็ผมก็ค่อนข้างค่อนข้างจะชอบอะไรที่มันเป็นแบบดราม่าการเล่นแบบเกี่ยวกับครอบครัวเล่นเกี่ยวกับสภาวะจิตใจอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างชื่นชอบ เพราะว่า จะว่าไงเดียคือพอมันเล่นเกี่ยวกับครอบครัวแล้วแบบ มันทำให้ผมรู้สึกอินมากกว่า เออ ซึ่งปลายอุโมงค์แห่งคำบอกลาในหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีตัวของนางเอกนะผมที่มีความฝัน ที่อยากจะเป็นแบบนักเขียนการ์ตูนนะฮะ แล้วก็พระเอกเนี่ยที่อยากได้น้องสาวกลับคืนมา ทั้งสองคนเนี่ยก็เลย tag team กันที่จะเข้าไปในอุโมงค์นะผมเข้าไปสำรวจนะครับว่า เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราได้อะไรกลับมาจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอ่านแล้วผมประทับใจมากนะผม ผมอ่านซ้ำสองรอบมาเรื่องนี้ปกติผมเป็นคนไม่อ่านซ้ำคือ จะว่าไงเดี๋ยว อ่านจบปุ๊บถ้าจะอ่านซ้ำก็แบบเปิดคลี่ดูคร่าวๆดูแบบเออเรารู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วเราก็เปิดดูคร่าวๆแบบเออเปิดเร็วๆอะนะฮะแต่เรื่องนี้คืออ่านแบบ อ่านจริงจังซ้ำสองรอบเลยแล้ว จริงๆก็ซ้ำรอบที่สามด้วยแหละแต่รอบสามไม่จบนะฮะโอเค เรื่องต่อไปนะผมรักต่างวัยหัวใจรสกาแฟครับอันนี้เป็นแนวโรแมนติก เรื่องแรกในชีวิตของผมเลยนะเว้ยตอนผมเก็บมังงะมาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยแล้วมันเป็นกระดาษ Green Read ด้วยนะ มันบอกเล่มไหนสักเล่มหนึ่งได้เลยผมหยิบให้ดูมันเป็น Green Read เว้ยนี่ไงคุณ Green Read Paper ในราคาเก้าสิบบาท ตัวเล่มของมังงะเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะผอมกว่าเล่มอื่นแต่สูงกว่านะผมเป็นรูปเล่มแบบผอมสูงนะถ้าเอามาเทียบกัน อันนี้คือเทียบกับมังงะปกติของสยามนะก็จะแบบ มันเห็นไม่ชัดนะแต่เอาง่ายๆคือมันผอมกว่า แต่มันสูงกว่านะผมด้วยความสูงสูงกว่านี่คือเห็นชัดเจนเลยว่าสูงกว่า แต่ความผอมเนี่ยมันมันผอมกว่าจริงๆนะเว้ย รักต่างวัยหัวใจรสกาแฟเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของโซรินะผมตัวพระเอกของเราที่ชอบ พี่สาวบุญธรรมของญาติที่ชื่อว่าคารินนะผมซึ่งคารินเนี่ยเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแอบชอบมาสเตอร์มาก่อนมาสเตอร์ร้านกาแฟนะครับผมที่พระเอกเนี่ยไปอยู่เป็นประจำนะครับซึ่ง จริงๆแล้วพอเธอรู้ความจริงว่ามาสเตอร์ร้านกาแฟเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของตัวเองเนี่ยเธอก็แบบทำใจไม่ได้ทำให้ตัวของโซริเนี่ยเข้ามาปลอบใจเธอและทำให้เธอเนี่ยตกหลุมรักโซริแทนนะผมและทั้งคู่เนี่ยก็ชอบพอกันแต่ก็ยังมีก้างขวางคออย่างคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะนะที่ชื่อนาคามะอะไรนั่นน่ะแหละนะฮะมาขัดขวางความรักทั้งคู่ทำให้พระเอกเนี่ยแบบรู้สึกหึงหวงตัวของคารินนะครับว่าเอ้ยเนี่ยนาคามะมันจะมาแย่งคารินไปจากเราหรือเปล่าคารินจะไปตกหลุมรักนาคามะหรือเปล่าหรือว่าเพราะฉันเด็กเกินไปใช่ไหมฉันเลยไม่สามารถคบกับคารินได้อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคไปค่ายต่อไปกันครับ ต่อไปเป็นค่าย Luckpim ครับผมถ้าใครตามช่องผมเนี่ยอ่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกแนวเลิฟคอมที่ผมเก็บเลยนะผมเรื่องแรกๆเลยนะก็คือสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะผมเก็บมาตั้งแต่ตอน ยังมีราคาตรงสันนะฮะพอเก็บเรื่องนี้ไปปุ๊บ เดือนถัดไปแม่งประกาศ reprint <laughs> ไม่มีราคาตรงสันซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่ ชอบตรง สันไม่มีราคานะผมชอบไอ้ความที่แบบตรงสันไม่มีราคามากๆเพราะว่ามันดูสวยอ่ะมันดูแบบ smooth อ่ะคุณมันดูแบบ เออนั่นแหละมันดูแบบสวยกว่าเพราะมีราคาตรงสันแล้วมันดูแปลกๆนะฮะก็เป็นมังงะแนวที่ว่า ตัวของ โคมุระนะผมพระเอกของเรื่องเนี่ยก็คือชอบในตัวของคุณมิเอะซึ่งคุณมิเอะเนี่ยเป็นสาวแว่นที่ลืมแว่นบ่อยมากๆและด้วยความที่นางเนี่ยลืมแว่นบ่อยทำให้นางเนี่ยมองไม่ชัดพอมองไม่ชัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาจะไปมองใครเนี่ยมันต้องจ้องต้องเพ่งแล้วแบบ ไปทำหน้าขมวดคิ้วไปทำหน้าขมวดใส่เขาอะนะฮะทำให้เขาแบบรู้สึกแบบเฮ้ยคุณมิเอะแม่ง เขาเป็นผู้หญิงที่แบบโหดอะไรประมาณนี้นะฮะผมเรื่องนี้เนี่ยปัจจุบันออกมาเล่มเก้าแล้วนะครับผมซึ่งผมพรีเล่มเก้าไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งนะพรีไว้กับร้านประจำนะครับ ก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ มันบางก็จริงแต่ว่าแบบมันอ่านแบบสบายๆเบาสมองนะผมไม่ต้องคิดอะไรมากผมนี่เป็นเลิฟคอมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเบาสมองทุกตอนคือน่ารักใจฟูนะครับผมโอเค เรื่องต่อมาครับผมสาวแกลเมืองเหนือน่าฮักขนาดนะผมมังงะเรื่องนี้เป็นมังงะที่ ผมไปซื้อมาตอนงานหนังสือภาคใต้แล้วก็เป็น มังงะที่ผมเนี่ยอ่านไปได้แค่เล่มเดียวตอนนี้เนี่ยผมเก็บถึงเล่มสี่แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะออกมาเล่มแปดเล่มเก้าแล้วมั้งล่าสุดน่าจะเก้ามั้งจำไม่ได้นะผมก็เพิ่งมาตามเนาะซึ่งสาวแกลเมืองเหนือเนี่ยอันนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะว่านางเอกเรื่องนี้ผมว่าเด็ดกว่ามารินในเรื่องหนุ่มเย็บผ้าอีกอะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเว้ยผมผมคิดว่ามันเด็ดกว่าจริงๆอะเออดีอ่ะน้องแม่งดูคือลือมากเลยอ่ะฟูยุกิอ่ะชื่อน่าจะชื่อฟูยุกินะจำไม่ได้เหมือนกันอ่านแค่เล่มเดียวเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเนี่ยผมก็ไปต่อเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เองซื้อมาลองดูก่อนนะฮะว่ามันสนุกแค่ไหนนะผมแล้วก็เรื่องนี้เป็นอนิเมะแล้วด้วยนะกำลังฉายอยู่เลยนะครับผมสามารถไปรับชมกันได้อนิเมะฉายไปกี่ตอนแล้ววะไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคก็เป็นเลิฟคอมิกแนวหนึ่งที่ผมเก็บนะผมแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนนะผมตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ย reprint มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ไม่มีราคาตรงสันแล้วนะผมผมก็โอเคเพราะว่าผมเนี่ยไม่ไม่ค่อยเกี่ยงราคามังงะอยู่แล้วคือ จะราคาเท่าไหร่ก็มาเหอะขอให้มันคุณภาพดีก็พอนะฮะโอเคก็เป็นมังงะ Luckpim อีกเรื่องหนึ่งนะผม ต่อมาก็คือเรื่อง หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมว่าใครๆเขาน่าจะมีกันนะเรื่องนี้นะแล้วก็น่าจะล้นตลาดแล้วด้วยนะตอนนี้เมื่อก่อนหายากนะเว้ยหายากมาก ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปั่นราคาเล่มเก้ากันนะเพราะเล่มเก้ามันเริ่มไม่ค่อยมันเริ่มหาไม่ค่อยได้อะแล้วนี้ก็ก็ปั่นราคากันน่าจะอย่างนั้นนะครับผมซึ่งตอนผมลงคลิปเนี่ยน่าจะไม่มีการปั่นกันแล้วมั้งนะฮะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของโกโจวากานะนะผมวากานะนะไม่ใช่ซาโตรุนะผมเป็นคนเป็นช่างทำตุ๊กตานะผมที่มารินเนี่ยไปเจอเข้าว่าเอ้ยใช้จักรเย็บผ้าได้แล้วมารินเนี่ยก็เลยทาบทามให้โกโจเนี่ยมาทำชุดคอสเพลย์ให้นางนะผมก็เกิดเป็นเรื่องราวความรักคุกกิ๊กของ มารินนะผมที่แอบรักโกโจข้างเดียวนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยโกโจก็ยังไม่รู้ตัวนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเก็บมาทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดเล่มแล้วนะผมเล่มล่าสุดเนี่ยก็ออกออกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะผมเล่มสิบเอ็ดนะฮะก็ไปเจอกันได้ในมังงะฮอเดือนมกรานะครับผมซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัดนะผมช้ากว่าเพื่อนเลยเนี่ยโอเคก็เป็นแนวมังงะแนวแบบเลิฟคอมเหรอ มันไม่ comedy อ่ะมันไม่หามันเป็นแบบ มันเป็น love story มากกว่าเป็นแบบ slice of life ชีวิตประจำวันในโรงเรียนว่าแบบเออวันนี้ฉันคอสเพลย์เป็นตัวอะไรตอนนี้ฉันแบบ มีอ่า content อะไรกับโกโจคุงอะไรประมาณนี้นะผมโอเค ก็มังงะ Luckpim เนี่ยมันเป็นมังงะที่ขึ้นชื่อเรื่องแนวอ่าเลิฟคอมรอมคอมโรแมนติกนะแต่มังงะ Luckpim เนี่ยคือ ผมเก็บแค่สามเรื่องว่ะ <laughs> ผมตามแค่สามเรื่องนะมังงะเลิฟคอมของ Luckpim นะคือผมตามน้อยมากเลิฟคอมอ่ะเออซึ่ง Luckpim ผมก็ที่ตามตามอยู่ตอนนี้ก็เป็นพวกอิมโฮเทปแล้วก็ อิมโฮเทปนี่จบแล้วเรียกว่าตามไม่ได้แล้วแหละมันปิด job ไปแล้วเอ่ออะไรอีกอะวิสตอเรียแล้วก็ เอ็กซอร์ซิสไม่มีวันตกหลุมรักแล้วก็เอ่อ อ่าอันนี้ด้วย หลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารนะผมเออจริงๆผมมีมังงะ comedy เรื่องหนึ่งก็เรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งนะซึ่งเรื่องนั้นผมไม่เก็บต่อแล้วก็ผมก็ไม่เอามาออกด้วยนะผมเพราะ ผมไม่ชอบอ่ะเออซึ่งแอบเสียดายนะเว้ยซื้อมาตั้งสิบเล่มพร้อมกันน่ะแล้วพออ่านถึงห้าเล่มแล้วมันแบบมันไม่ใช่แนวก็เลยเลิกเก็บไปนะฮะโอเคต่อไปก็ผมค่าย Phoenix NEXT นะผม Phoenix NEXT เนี่ยเป็นค่ายที่เรียกได้ว่ามีมังงะเลิฟคอมเนี่ยออกมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะรอมคอมเลิฟคอมโรแมนติกเนี่ยเยอะออกมาเยอะนะผมว่าซึ่งผมก็เก็บเพียงแค่ สี่เรื่องนะผมเออมันออกมาเยอะแต่ผมเก็บแค่สี่เรื่องอ่ะเออเรื่องแรกก็คือเรื่องสองสิงห์องควันหลังซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เล่มสองออกแล้วแต่ผมยังไม่ได้ pre เพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยผมไปซื้อเล่มปกติมา ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเก็บแต่เล่มปกติแล้วเราก็เก็บไปเล่มปกติไปให้หมดนั่นแหละเออไม่อยากจะ ไปซื้อแบบเซตพิเซตพิเศษที่มันแหว่งๆเท่าไหร่คือผมคติผมก็คือถ้าซื้อเซตพิเศษแล้วเนี่ยจะซื้อให้จนจบไปเลยแล้วก็ถ้าไม่ได้ซื้อเซตพิเศษเนี่ยก็ ก็ไม่ซื้อเซตพิเศษให้จนจบไปเลยนะผมก็คติผมก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่อยากให้มันแบบเออแหว่งแบบเล่มนึงเป็นแบบชุดพิเศษอีกเล่มนึงไม่ใช่ชุดพิเศษอะไรประมาณนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ สองสิงองค์ควันหลังซูเปอร์มาร์เก็ตพระเอกเป็นคุณลุงวัยสี่สิบกว่าปีมั้งชื่อซาซากินะผมชื่อยอดฮิตนะฮะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เลิกงานกะดึกแล้วก็ต้องมีประชุมทุกๆคืนพอเลิกงานกะดึกเสร็จปุ๊บเนี่ยหัวใจก็ก็รู้สึกห่อเหี่ยวนะผมแล้วก็ซาซากิเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเบิกบานใจหรือว่าใจฟูขึ้นมาได้เนี่ยก็คือการที่เขาได้สูบบุหรี่สักมวนนึงแล้วก็การบริการจากคุณทายามะนะผม ซึ่งคุณทายามะเนี่ยก็คือคุณยามาดะที่สูบบุหรี่ข้างๆเขานี่เองนะผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นพนักงานบริการเธอเนี่ยก็ บริการคุณซาซากิด้วยรอยยิ้มนะผมทำให้คุณซาซากิรู้สึกแบบไอ้เนี่ยการบริการของทายามะจังเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยใจนุ่มฟูแต่พอคุณซาซากิไปสูบบุหรี่หลังร้านเนี่ยคุณทายามะเนี่ยก็เปลี่ยนลุคตัวเองไปเป็นอีกลุคหนึ่งเลยอ่ะแบบมันดูแบบ เป็นสาวคูลๆดูเงียบขรึมอ่ะเออซึ่งก็จะเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นยามาดะนะผมแล้วก็ไปคุยกับซาซากิซึ่งซาซากิมันไม่รู้เว้ยว่าเป็นคนเดียวกันซึ่งตอนแรกอ่ะผมอ่ะ ก็ไม่คิดว่าเป็นคนเดียวกันนะเว้ยเพราะว่าความยาวของผมมันไม่เท่ากันน่ะแล้วทีนี้ก็มีการแบบออกมาอธิบายทีหลังว่าแบบเออน้องเนี่ยรวบผมยังไงให้ผมตอนทำงานมันดูสั้นกว่าผมตอนนอกเวลางานนะผมตอนมาสูบบุหรี่กับซาซากินะก็เป็นเลิฟคอมอีกเรื่องนึงที่ไม่เชิงเลิฟคอมนี่มันแบบ มันโรแมนติกอ่ะเอาง่ายๆคืออ่านแล้วใจฟูอ่ะเออมันแบบมันผ่อนคลายครับผมแล้วก็มันน่าจะ เหมาะกับวัยทำงานด้วยแหละ ต่อไปครับผมหวานใจคุณไอศครีมเรื่องนี้คือเห็นว่าติด top หนึ่งของมังงะเดือนเดือนไหนวะเดือนมิถุนายนนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็ไปสอยมาก็หยิบมาอ่านเล่นๆเล่มนึงก็อ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเรื่องอันนั้นอะเธอผู้อันตรายต่อใจผมอะเออเพราะพระเอกเนี่ยมันดูแบบเป็นแนวโอตาคุโอตาคุตัวเตี้ยและนางเอกก็ดูโตกว่าแล้วก็เป็นคนที่ สวยน่ารักนะผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเปิดมาตอนแรกปุ๊บคบกันเลยเออก็ก็มัน complete ไปแล้วอ่ะที่เหลือเราก็รอดูเขาหวานกันน่ะเออมันประมาณนั้นนั่นแหละซึ่งในเรื่องเรื่องนี้ก็นั่นแหละสูตรสำเร็จเลิฟคอมเรื่องนี้ผมพูดยากว่ะเพราะว่าจะว่าไงดีอ่ะมันเป็นเลิฟคอมแบบจบในตอนอ่ะแล้วทีนี้แบบ อืม ผมจะอธิบายว่าไงดีวะเพราะมันเปิดมาปุ๊บมันคบกันแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยมีเรื่องอะไรจะพูดเท่าไหร่นะผมโอเคผ่านๆไปแล้วกัน เพื่อนแฟนแทนกันได้อันนี้จะเป็นแนวแบบสิบแปดบวกโรแมนติกแล้วก็ ด <laughs> ราม่านะผมดราม่าเนี่ยก็คือดราม่าของการเล่นชู้นี่แหละก็ มันโรแมนติกไหมมันก็โรแมนติกแล้วมั้ง <laughs> นะผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้และผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเก็บเรื่องนี้กันนะผมโดยเฉพาะผู้ชายกันนะ เป็นมังงะจากคนวาดโดจินนะผมของคุณจูระนะผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยออกมาสองเล่มผมก็เก็บมาทั้งสองเล่มแล้วนะผมเก็บเป็นเซตปกตินะไม่ได้เซตพิเศษนะผม ต่อไปครับ อันนี้ โอ้อันนี้ size big book มาเลยซาชาจังกับนายโอตาคุนะผมกับเพื่อนชายนายโอตาคุอันนี้ก็เป็นผลงานของคนวาดโดจินสายโลลิที่ผมเคยทำคลิป unbox ไปนะผมซึ่งคลิป unbox คลิปนั้นเนี่ยก็ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสามารถไปรับชมกันได้นะครับซึ่ง ยอมรับเลยว่ายังไม่อ่านนะผมยังไม่อ่านแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลิฟคอมระหว่างซาชากับนายโอตาคุคนนั้นนะผมซึ่งซาชาเนี่ยก็เป็นสาวรัสเซียนะที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วในนี้เนี่ยซาชาเนี่ยชอบการวาดรูปไม่รู้ไปชอบพออะไรนะที่ว่าพระเอกแม่งอ่านโดจินกลางห้องเรียนนะแล้วก็วาดรูป แล้วก็ซาชาเนี่ยก็ไปตามเกาะแกะพระเอกนะทำให้แบบเป็นเรื่องแบบเฮฮาขำขันกันภายในห้องเรียนนะฮะโอเคก็ยังไม่อ่านก็ผมก็พูดได้แค่นี้แหละ ค่ายเน็ตนะฮะค่ายเน็ตผมเก็บแค่เรื่องเดียวอันนี้เป็นโรแมนติก slice of life ด้วยผมถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมเรื่องนี้ดีมากๆดีแบบดีมากเป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลยอ่ะถ้าเป็นแนวแบบโรแมนติกเลิฟคอมนะไอเรื่องนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยคุณ เรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับพระเอกของเรานาคามิที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะผมแล้วก็มังงาริเนี่ยก็นอนไม่หลับเหมือนกันทั้งคู่มาเจอกันในหอดูดาวแห่งหนึ่งนะผมก็เลยแอบใช้ที่นี่เนี่ยเป็นฐานลับในการนอนซึ่งคุณครูมาเจอเข้าจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องจัดตั้งชมรมดาราศาสตร์ขึ้นมาถ้าทั้งสองคนไม่ตั้งชมรมดาราศาสตร์เนี่ย ก็คือทั้งสองคนเนี่ยก็ จะใช้หอดูดาวแห่งนี้เป็นฐานลับไม่ได้อีกต่อไปนะครับผมก็มันจะเป็นปมเกี่ยวกับวัยเด็กของพระเอกและนางเอกนะที่มันเป็นปมดราม่าภายในเรื่องแล้วก็แฝงความโรแมนติกผมรู้สึกว่าแบบพอทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกอบอุ่นหัวใจอ่ะแล้วก็แบบ ภาพสวยมากๆพระเอกถ่ายภาพดวงดาวถ่ายภาพต่างๆมาได้สวยมากมันเป็นแนวเกี่ยวกับแบบ slice of life ถ่ายรูปโรแมนติกอะไรประมาณนี้ซึ่งวาดออกมาได้สวยและดูดีมีแมวด้วยนะ ต่อไปเป็นค่าย First Page Pro ครับผม First Page Pro เนี่ยโอ้โหอันนี้มีแต่แนวสิบแปดบวกว่ะนะผมโอเคเดี๋ยว First Page Pro มีอะไรบ้างเนี่ยแงะมาดู First Page Pro เลยเนี่ยถ้าพูดถึง First Page Pro ก็ ไหงมาอยู่นี่ครับคุณครูซึ่งมันเป็นมังงะจบในตอน แล้วแต่ละเล่มเนี่ยก็จะเป็นรูทคุณครูแต่ละคนก็เป็นแนวแบบ มังงะแนวสิบแปดบวกที่พวกคุณก็น่าจะชอบกันนะฮะโอเค ก็ ปกในเนี่ยก็อันตรายพอสมควรนะครับ แฟนผมเป็นคุณครูอันนี้เป็นมังงะแนว service สิบแปดบวกแล้วก็โรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็น่าจะฮาเร็มด้วยเพราะตัวละครสาวๆภายในเรื่องน่าจะเยอะแต่ คุณครูเนี่ยขึ้นปกทุกเล่มผมว่าคนที่เข้าวินยังไงก็เป็นคุณครูนะครับก็เป็นแนวที่ว่าคุณครูเนี่ยเป็นดอกฟ้าของโรงเรียนแล้วทีนี้พระเอกเนี่ยอ่าเป็นคนที่ไม่ชอบคุณครูแล้วทีนี้คุณครูดอกฟ้าคนนี้เนี่ยตกหลุมรักพระเอกเว้ยแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะมีคอร์สพิเศษ ความรักระหว่างคุณครูกับพระเอกอ่ะเออซึ่งคุณก็ไปอ่านกันดูนะผมก็เป็นมังงะแนวเลิฟคอมที่เน้น service จัดหนักนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งคือ take นี้ที่ผมถ่ายเป็นเรื่องน่าอายที่เธอไม่ cut ผมไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเลิฟคอมโรแมนติกหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ก็หยิบมาด้วยนะผมเพราะว่าพระเอกเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบให้ถูกถ่ายซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าเธอช่วยตัวเองทุกครั้งและแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยเสร็จเลยเธอเนี่ยเสร็จได้เพราะว่าวิดีโอที่พระเอกถ่ายนะผมที่เอาไปฉายตามงานโรงเรียนเนาะซึ่งเธอเนี่ยขอร้องให้พระเอกเนี่ยถ่ายเธอให้หน่อยเพราะว่าพระเอกเนี่ยคือเป็นลูกของอ่าผู้กำกับชื่อดังนะครับลูกของตากล้องชื่อดังเนาะตอนนี้เนี่ยออกมาสามเล่มผมก็เก็บมาสามเล่มแล้วนะฮะโอเค ต่อไปค่าย First Page ครับ โอ้ ชิชุนกิจังสาวใสวัยลองรักก็เป็นแนวเลิฟคอมที่นางเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กก็ จะออกแบบแนวแนวแบบโลลี่โลลี่หน่อยๆนะผมก็มี service ที่ค่อนข้างดีก็เป็นแนวรั้วโรงเรียนนะเลิฟคอมที่ว่าพระเอกเนี่ยคือพ่อพระเอกเนี่ยแต่งงานใหม่แล้วก็พระเอกก็มีน้องสาวมาซึ่งน้องสาวเนี่ยก็น่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนะผมเพราะว่าขึ้นปกทุกเล่มนะครับซึ่งผมเนี่ยอวยน้องนะเพราะว่า น้องขึ้นปกเล่มแรกอะน้องก็ควรจะได้เป็นนางเอกดี <laughs> เออเขาจะเอาตัวละครนางรองตัวละครที่แบบนกมาขึ้นปกเล่มแรกทำไมอะเนาะก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ออกเซตพิเศษมาเนี่ยสี่เล่มแล้วซึ่งผมเก็บทุกเล่มนะผมเซตพิเศษเนี่ยก็จะแถมปกพิเศษแถมพวกโปสการ์ดสามแบบแล้วก็แถม booklet พิเศษที่จะเป็น เมดต่างโลกนะฮะก็เป็นแบบเล่มพิเศษ ฉบับผู้ใหญ่นะฮะโอเคเอาเป็น First Page อีกเรื่องหนึ่ง ที่เก็บมาสี่เล่มแล้วตอนนี้ เรื่องต่อไปครับผมนั่นคือเรื่องลับ Channel สุดสยิว ของมิยาชิตะผู้เงียบขรึมนะผมก็ ยังไม่อ่าน <laughs> มังงะ service นะผมยังไม่อ่านกลัวอ่าน แล้วอ่านไม่จบนะ <laughs> โอเคก็เป็นมังงะ service ที่ว่านางเอกเนี่ยเปิด channel ลับสุดสยิวที่พระเอกไปเจอเข้าแล้วพระเอกก็ไปเจอนางเอกตอนถ่ายถ่ายรูปนูดจะลง channel ตัวเองพอดีนะผมก็เกิดเป็นเรื่องราววายป่วงภายในโรงเรียนระหว่างคู่พระเอกนางเอกเนาะ โอเค ต่อไปนะผมอันนี้คือเลิฟคอมรอมคอมชั้นดีเลยนะผมก็คือเป็นอ่า big book นะครับใหญ่เล่มใหญ่มากๆเล่มนึงเนี่ยคือสามร้อย สามร้อยสี่สิบกว่าหน้านะผมก็คือเรื่องการแก้แค้นของนายมาซามุเนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะแนวเลิฟคอมรอมคอมโรแมนติกคอมเมดี้นะครับผม ระหว่างตัวของพระเอกเนี่ยที่เคยอ้วนมาก่อนและลดน้ำหนักจนผอมและต้องการที่จะแก้แค้นนางเอกที่ทำให้ตัวเองใจแตกโดยการทำให้นางเอกตกหลุมรักแล้วก็ทิ้งแม่งเลยนี่มันฟันแล้วทิ้งนี่หว่านะผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ตอนนี้ First Page ออกเล่มสองมาแล้วแต่ผมไม่ได้ pre นะก็ค่อยไปซื้อหน้าร้านเอานะผมค่อยไปดูสภาพหน้าร้านเอา ก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงที่ จัดว่าน่าติดตามน่าอ่านก็มีตัวละครหลายๆตัวให้ทุกคนอวยกันนะแต่สุดท้ายก็ผมว่า ก็น่าจะลงที่น้องหน้าปกนะเรื่องนี้เป็นเมะด้วยนะออกมาสองซีซั่นแล้วนะผมไปรับชมรับฟังกันได้โอ้มังงะบนโต๊ะนี่เริ่มเยอะแล้วต้องแบ่งๆกันนิดหน่อย ปุ๊บอ่ะมาเหลือไม่เยอะแล้วต่อไปเป็นค่ายนางโงะ ค่ายนางโงะเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง คุณหนูแวมไพร์คล้ายจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะผมก็มีสามเล่มจบนะผมก็ใส่ในแพ็ครวมกันสามเล่มเลยนะผมเรื่องนี้เป็นแนวเลิฟคอมที่นางเอกเนี่ยเป็นแวมไพร์พระเอกไปเจอเข้าตอนที่นางเนี่ยแอบซวบหนูอยู่นะผมอยู่ในตึกอาคารเรียนเก่านะซึ่ง ก็เกิดเรื่องราวความไว้ป่วงว่าแบบเอ้ยเนี่ยช่วยเก็บเป็นความลับให้หน่อยได้ไหมพระเอกก็กุมความลับนางเอกไว้ว่านางเอกเป็นแวมไพร์นะผมก็ ก็เกิดเรื่องราว love comedy ภายในโรงเรียนขึ้นนะครับผมก็เป็นมังงะแนวอ่านแล้วใจฟูน่ารักดีนะครับก็ นะ ก็เป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ อ่านแล้ว มันเบาสมองอะนะฮะโอเค อันนี้เป็นมังงะโชโจคุณคู่นัดบอดคือตำรวจสายรุก มังงะค่ายดังโง่เนี่ยอ่านทีไรเนี่ยผมสับสนทุกทีเลยเพราะมันต้องอ่านจากแบบญี่ปุ่นน่ะนะคือปกติเนี่ยมังงะเรื่องอื่นเนี่ยก็ต้องต้องอ่านแบบ แถบนี้มาก่อนแล้วก็เป็นแถบนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยคืออิงตามญี่ปุ่นเลยเว้ย อ่านตรงนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นมังงะโชโจมังงะโชโจที่เปิดมาหน้าแรกก็ ช่องแวบกันแล้วโอ้โหเป็นมังงะโชโจที่อันตรายมากๆเลยนะผมเพราะว่าเปิดมาหน้าแรกมันก็แบบมันมันก็ซวบกันแล้ว <laughs> เป็นปกด้านนะคุณเอ้ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะยี่สิบบวกเลยนะเว้ยไม่ไม่ใช่สิบแปดบวกยี่สิบบวกเลย service เพราะมัน ทั้งเรื่องอะ <laughs> คือแบบเชี่ยมันเป็นมังงะโชโจได้ไงวะคือผู้หญิงอ่านอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้โหก็ ยังไม่อ่านนะผมยังยังทำใจอ่านไม่ได้กลัวอ่านแล้วอ่านไม่จบ <laughs> อันนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะผมเมฟคู่แท้ต่างดาวนะผมมังงะเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะของค่าย Vibulkij นะผมผมซื้อมาก็มีแถมโปสการ์ดด้วยนะ ซึ่งโปสการ์ดเนี่ยอยู่ภายในเล่มนะผม ก็เป็นตัวของเมฟนะฮะโอเคอันนี้จะเป็นโปสการ์ดสวยงามเลยซึ่งตัวนางเอกของเราเนี่ยตอนโผล่มารอบแรกเนี่ยก็เป็นโลลินะผมซึ่งผมก็คิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่ เฮฮาดีคือ To Love Ru ที่บ้านนะคุณแบบแม่ครับผมอยากอ่าน To Love Ru จังเลยแต่เรามี To Love Ru ที่บ้านแล้วนะลูกแล้วก็เป็นเรื่องนี้ มันเป็นแบบมันคล้าย To Love Ru มากๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยได้ข่าวว่าสามเล่มจบตอนนี้ Vibulkij ออกมาแค่เล่มเดียว ออกมาตอนเดือนมกรานะผมซึ่ง รอติดตามได้ในมังงะฮอเดือนมกรานะก็เป็นมังงะเลิฟคอมอีกเรื่องหนึ่งที่ อ่านแล้วเบาสมองแล้วก็มันก็สามเล่มจบด้วยผมก็ไม่อยากจะไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ซื้อมาอ่านเพื่อเบาสมองนะฮะมังงะเลิฟคอมทั้งหมด มังงะแนวแบบเลิฟคอมโรแมนติกทั้งหมดที่เก็บเอาไว้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมก็มีประมาณนี้แหละ อันนี้คือเฉพาะเล่มแรกเท่านั้นนะคุณคือผมเป็นคนที่เก็บมังงะแนวเลิฟคอมเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับเวลาเก็บทีเนี่ยก็จะเลือกแนวที่ว่าแบบตัวเองอ่ะสนใจจริงๆนะผมตรงจริตกับตัวเองจริงๆก็ขอบคุณที่รับชมกันนะผมโอเคฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยเย้ อ่านี่ไงกล่องที่สยามก็ส่งมานะผมตอนนี้ถึงแล้วนะผมอันนี้กล่องนี้เป็นกล่องที่ผม pre-order ไปก่อนที่ อ่าฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่เล่มยี่สิบปกพิเศษจะ pre-order นะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าข้างใน มีอะไรจริงๆก็ลืมแล้วเหมือนกันแหละว่าสั่งอะไรไปบ้างนะผมก็ไปดูดูกันเลย เอากรีดเบี้ยวอีกกู ที่จำได้คร่าวๆก็น่าจะเปิดน่าจะกด pre เพราะไอ้นั่นแหละมั้ง อ่าเรื่อง อนุบาลวอ น่าจะกด pre เพราะอนุบาลวอแล้วก็กดมังงะที่มันแถมโปสเตอร์มาด้วยจำไม่ได้แล้วเรื่องอะไร อ๋ออ่าไอ้นั่นไงเออนึกออกแล้วไอ้ ลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้ว นึกออกว่าเรื่องอะไรแต่นึกชื่อไม่ได้ ก็มีสี่เล่มเนาะ ก็ อนุบาลวอเล่มหกนะผมซึ่งพี่คนนี้แกออกหน้าปกเล่มนะผมพี่ที่กินราเมงแล้วใส่ข้าวลงไปด้วยนะ โอเคซึ่งแม่งแดกไว้ยังไงวะ ก็ได้โปสการ์ดมานะผมโปสการ์ด ก็เป็นพี่แกตอน เลี้ยงปลาทอง นะฮะลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้วเรื่องนี้ผมบอกแล้วดีมากๆเลยเนี่ย สั่งแถมโปสการ์ดมาด้วยนะผมเล่มห้านะครับนี่แหละที่บอกว่าของเขาจะมาส่งอ่ะ แล้วก็บาปพิศวงแห่งตระกูลอิจิโนเสะ อันนี้เล่มสาม และตำนานนักล่ามังกรเล่มสิบ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นเล่มจบของภาคที่ กำลังสู้อยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่ามันเป็นเล่มจบของไอ้ที่มันสู้กับโปเตคามุยหรือเปล่าก็ ก็แกะเช็คดูแล้วก็ ถ้าใช่ก็อ่านรวดเดียวไปเลยนะผมโอเค ก็มีแค่นี้แหละคุณที่สั่งมา จริงๆก็สั่งอันนั้นไปเพิ่มด้วยแหละก็คือฮานาโกะคุงเล่มยี่สิบอ่ะเนาะก็ค่อยทำคลิป unbox แยกออกมานะครับ